อันนี้ก็อีกรูปแบบหนึ่ง เป็นการเร่งก็ได้เป็นการเร้าก็ได้ action ก็ว่าได้ ส่วนทางฝั่งท่านมันจะมี reaction แปลว่าตอบสนองนะครับ มันจะเข้าสู่กระบวนการ ของการ เผาไหม้เผาผลาญมันเองครับ ส่วนสีสันหรรษาที่ท่านเห็นก็ดูไปตามนั้นกันแล้วกัน อย่า ไปว่ามันคืออะไรนะครับ ให้รู้ว่า ลุงหงอกกำลังพาเล่นลิเกกันแล้วกันนะ กำลังพาเล่นลิเก โอเคไหมครับ แล้วถ้าสังเกตไปด้วยนะฮะว่าภายในมันไปเจออะไรกันบ้าง การเร้าตรงนี้นะฮะ เป็นสิ่งที่ พูดว่าไง ให้มันเกิดเขาเรียก effective เลย ให้เกิดการตอบสนองให้เร็วนั่นเองครับ เจตนาก็ต้องการมันจะมาตรงกับว่า action จะเท่ากับ reaction นะครับ ทางฝั่งลุงเนี่ยเป็นฝ่ายปฏิบัติการเริ่มต้นเรียกว่า action นะครับ ฝั่งท่านก็คือ reaction แปลว่าตอบสนอง ฝั่งลุงคือเร้า ฝั่งท่านก็ตอบสนองสิ่งเร้า นะ แล้วก็ถามความรู้สึกของตัวเองนี่ครับ ร่างกายมันจะ บอกเองนะครับ ความรู้สึกร่างกายของท่านมันจะบอกของมันเองนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องให้ใครมาให้คะแนนนะครับตรงนี้ ใครทำใครได้ใครทำใครรู้นะครับ ลุงก็จำลองภาพไปถึงนู่นเวลานี้ครับ สมมุติมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับแต่สมมุติเฉยๆหรอก 7-8 พันล้านคนนะครับ ถ้าอยู่ตรงนี้ด้วยกันเนี่ย ก็จะรู้แล้วว่าเอ้ย ไอ้พลังงานบริสุทธิ์มันซ่อนอยู่ในแสง หรือพลังงานบริสุทธิ์ซ่อนอยู่ในโฟตอนของแสง มันมีอิทธิพล ถึงขนาดนั้นเฉลยจึง ทำให้ท่านที่อยู่หน้าจอรู้สึกได้นะครับ คำว่ารู้สึกตัวนี้มันเป็นระบบประสาทจำด้วยครับ เป็นระบบประสาทคำว่ารู้สึก ระบบประสาทก็คือระบบไฟฟ้า ไฟฟ้าที่ว่านี้คือไฟฟ้าสถิตนะคุณโยมนะครับ ดันไปเป็นไฟฟ้าสถิตซะนี่ เห็นไหม ไฟฟ้าสถิตเป็นไฟฟ้าธรรมชาตินะครับจำด้วยครับ สิ่งเหล่านี้นะฮะเป็นสิ่งที่ณวันนี้ มีคนเอามาใช้งานได้อย่างดีและ